สวัสดีครับ วันนี้ก็พาน้องจุนโตะ น้องเจตะนะครับ มาวัด กันอีกแล้ว ก็จะเป็น วัดโบสถ์นะครับ ที่มีหลวง พ่อโต องค์ใหญ่
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ ยะถา วาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะลัง เอวเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติ
ครับ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ก็น้องเจตะแล้วก็น้องจุนโตะนะครับ
ขิปปะเมวะสะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ก็มาไหว้ในโซนของ
จันโท
พระ ประจำวันเกิดนะครับ
ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโย
นี่ก็คุณแม่พาไป
วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี
ทำบุญนะครับ แล้วก็
ทีฆายุโกภวะ
รับดอกไม้นะครับ เพื่อมาไหว้นะครับ
อาภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาป
ไปทางไหน
ก็
จายโน
น้องจุนโตะและน้องเจตะก็จะเป็นองค์แรกนะครับ
จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุ
วันอะไร
วันอาทิตย์
ขัง
วันอาทิตย์อันไหน
ก็ดูตามตู้
พลัง ยาคาราชาโสกิตาเวรุณาพุทธัสสเน
วันอาทิตย์อยู่ ตู้ไหนลูก
อาโรคาโสกิตาโหทัสสหสัพเพยตุเภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ
ไปตรงนี้แหละ นั่งนี้นี่ นั่งตรงนี้ มานั่งลง ตามนั่งตรงนี้ นั่งลงนั่งลงพี่นั่งลง
สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ลุกขึ้นลุกขึ้นวางออกมา
สาธุจากขอมีความสุขความเจริญนะตามน้ำไปเทอุทิศปลูกต้นไม้ได้แล้ว
ขึ้นยืน วางวาง วางสวยๆวางสวยๆสวยๆ
น้ำไหนน้ำไปเท ลงไปด้านเขาสวดมนต์เนี่ย ลงไปด้านล่างเขาสวดมนต์
อาตี
เอาน้ำไปฝากพระแม่ธรณีซะก่อน
ลูกเขาที่ลูก มันตีไม่ได้ต้องลูก นี่
และอย่าลืมทำบุญนะซื้อที่ดิน
ตามมาลูกนี่
บริจาคทรัพย์ซื้อที่ดินรับไปโมทนาเขียนชื่อเขียนนามสกุล
ดังไหมลูก
จะได้เป็นบุญนะครับเป็นกุศล เขียนชื่อก็เป็นนะครับกำไร
อ๋ออยากให้เขาแม่
เขียนชื่อจะได้นะมีบุญมีกำไรทำอะไรนะก็จะได้ สำเร็จ
อ๋ออันนี้เรือค่ะเรือ
การงานก้าวหน้าไม่ใช่การค้ามีกำไร
อันนี้เขาเรียกเรือ
ไหนตาตีกลองด้วยลูก
ร่ำรวยแล้ว
เออใช่
ทำบุญ
ตีกลองถึงไหม ให้ป๊าป๊าตีเหรอ นั่นไงตาก็ตีได้เหรอ
เขาเรียกเป็นราคาบุญราคาบุญเนี่ยว่าตารางวาเท่า
อันนี้ให้หรืออะไร
เขามันถวาย
ไหร่ร้อย
หรือไม่ได้ไม่ได้เอาวางไว้ของหลวงปู่
เอาเข้ามานั่งข้างหน้าก็ได้ขวามือนี่
ของหลวงปู่เอาวางไว้
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยพี่แหลมมันไม่
ของหลวงปู่วางไว้ค่ะวางไว้
ยังไง
ของหลวงปู่วางลง
พนมมือนั่งแล้วพนมมือกล่าวถวายเลยจ้ะ
วาง โอเคเดี๋ยวแม่พาไปนี่ตามมาค่ะเก่งสิครับอ่ะ ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปทางนู้น ไปทางนู้นไปทางนู้นไปใส่รองเท้าก่อน
นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปใส่รองเท้าก่อน เด็กเด็กเดินไปตรงนู้นเลยเดี๋ยวแม่ใส่รองเท้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ครับอันนี้ก็เราจะเดินต่อกันไปนะครับ
สาธุโลภันเต ภิกขุสังโฆ
จากโซนพระประจำวันเกิดนะครับ
อิมา
ก็จะมา
นิ สังฆทานานิ
ตรง ที่
สัปปะริวารานิ
น่าจะเป็นเด็กๆชอบครับ
ปะฏิคาหาตุ
เป็นตัวช้างน้อย
อัมหากัง
มาหน้า
ทีฆะรัตัง
ตัวหันหน้ามา
หิตายะ สุขายะ
ไปมา
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
อันนี้มา เขาเรียกมา
สังฆทาน กับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
หันหน้าพาป๊าป๊า
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
หันหน้าหาป๊าป๊า
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
นั่งตรงนี้
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตามมานั่งตรงนี้จ้ะ
ตลอดกาล
ด้านหลังก็จะเป็นองค์หลวงปู่นะครับ
หันหน้าไป
เรียกว่า
เออเราแขนเดี๋ยวปะ เราหันหน้าไปหาป๊าป๊า
เราเป็นแปล
โอ้
ออกซ้ายขวาหน่อย
มัน
ส่วนทางเลย
เหมือนจะย้อนแสง
คือถือว่า
แดดแรงมาก
ที่สร้างโบสถ์สถานที่สร้างโบสถ์
<laughs> ถ้าไม่เป็นไร
ทำบุญในอธิษฐานถวายสังฆทานสมปรารถนา อยู่ที่กรวดน้ำ
หูหลุด
มีคนมาดึง
อะไรลูก ช้างเหรอลูก เจตะ
วะปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะ
มานั่งทางนี้ไม่ใช่ นั่งตรงนี้ก่อนมานั่งลงยืนขึ้นหันหน้าไปหาป๊าป๊า หันหน้าหาป๊าป๊า ตาหันหน้ามา
นี่ก็จะเป็นโซนพระประจำวันเกิดนะครับ
สุขิติกายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจาวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขัง พระลังเตระมะ
อ่ะ 1 2 3
อโรคาสุขิตาโหตสหสัพเพยาติ ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
มาลงมา ลงมาทีนี้ช้าช้า
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ
ช้าช้าเก้าเก้าอย่ากระโดด โอ้ยเก้า
สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวัน
เออไปองค์ใหญ่เก้า
ไปเราก็จะไปต่อ ด้านหน้าหรอก
หันหน้าไปหาป๊าป๊ามายืนนี่ค่ะแม่
เดินไปที่แม่ลูก
ตา มาทางนี้ก่อน
มันจะย้อนแสง โอ้ ครับ เด็กๆก็สนุกกันเลย มันร้อนไหมล่ะพื้นลูก
ลุกขึ้นลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน ไปทางโน้นไป
ลองไปดูฝั่งโน้นดิลูก
ไปทางโน้นก่อน
ฝากไว้ไม่เป็นไร เป็นราคาบุญ มีไร่เป็นล้าน ตั้งไร่เป็นล้านนะแต่เราซื้อ100 200ไม่เป็นไร
ไปดูฝั่งโน้น ท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่าหรืออะไร
สถานที่สำนักใหญ่ในสถานสำหรับชีวิต และเป็นสถานที่สร้างโบสถ์ สถานที่สร้างโบสถ์หลวงพ่อซื้อ50 ไร่นะ50 กว่าไร่
อะไรลูก
พนมมืออาราธนาพร้อมแล้วพนมมือกล่าวถวาย นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เห็นแม่ไหมลูก ไปด้านขวา เออเก่งค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
ครับลูก
มะยังพันเต สังฆทานานิ
เดินเดินเองเลยเหรอ
สัพปริวารานิ
ตรงนี้ก็จะเป็น
ภิกขุสังฆัสสะ
องค์พระ ธุดงค์นะครับ
โอโนชยามะ
พระศรีวลี
ไป
สาธุโนภันเต
ยืนตรงนี้ก็ได้หรอก
ทุกครับ
ภิกขุสังโฆ
มาทางนี้ลูก
อิมานิ สังฆทานานิ
หันหน้ามาหันหน้าหาป๊าป๊า หันหน้าหาป๊าป๊าก่อน
สัพปริวารานิ
หันหน้ามา หันหน้ามา
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
โอ้ยน้อง
ทีฆรตัง
อ่ะทุกครับก่อน
หิตายะ สุขายะ
อ่า
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
นะ
ขอน้อมถวาย สังฆทาน กับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
ไป
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
อันนี้ก็จะเป็นโซน
ตลอดกาลละนานเทอญสา
เขาจะเรียกว่าเป็นพระวิหารนะครับ
ธ
ขุองพระศรีวลี ซึ่งจะเรียกว่าเป็นพระธุดงค์นะครับ
ยกประเคน
น้องเจตะก็ไปทางด้านโน้นแล้ว นะครับ นี่
ประเคน หยิบน้ำดีที่ขวดน้ำนั่งเลยแม่นั่งซื้อดีๆนั่ง
อันนี้นะครับ ไม่ครับ อันนี้นะครับจะเป็น วิหารของ มณฑลธรรมนะครับ ใส่รองเท้าเข้าไป
มาตามาลูกมา
<laughs>
ตรงนี้มัน ก็ไม่ว่างใช่ไหม
กดน้ำรับพรนะ
หมดแล้ว
ยะถาวา
ต่อไป
ริวหะปุราปริปุเรนติสาคลัง
เราก็จะไปโซน
เอ
หลวงปู่ทวด
วังเมวะยโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังเอวะเมวะสเมตตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา
ไปโซนหลวงปู่ทวด ไปวิหารหลวงปู่ทวดก็ เดินตรงไปเลย
จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโส
<laughs> จะเล่นวัวแล้ว
ยะ ถา สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจาวุฒาปจายโน
เด็กๆก็วิ่งไปแล้วนะครับ
จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ไปโซน วิหารหลวงปู่ทวดนะครับ
ภะรังเตอันตระธรรมมิตาเวนะพุทธัสส เน อโรคาสุริตาโหตัสสะ
ก็เดี๋ยวเรา
เตยติเภ
ไปถึงวิหารแล้วจะ
ภวันตุสัพ
ถ่ายต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
พวันตุสัพสังฆานุภาเวนัสสะโสติภ
ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็
วันตุเต
ญาติโยมนะครับ ผู้มีจิตศรัทธาก็
รับประโยชน์
มา ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ
ไม่ต้องเคาะหัวเลยถอดหมวกเคาะหัวเลย เอาให้เต็มที่เลยมา เข้ามา
ครับ อันนี้นะครับเราก็
เอาไม้ไปเทบนต้นไม้แล้วขึ้นมาทำบุญซื้อที่ดินกัน
จะแวะ วิหารก่อนนะครับ
ชุดตอนที่เขาบริจาคซื้อที่ดิน
ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นพระวิหารของ
ที่ดินแต่สถานที่สร้างโบสถ์
องค์หลวงพ่อองค์ใดนะครับ
สถานที่สร้างโบสถ์
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในนะครับ
เกิดประโยชน์มากมายมหาศาลแต่ทั้งชาตินี้ชาติหน้า วางเลยวางถวายพระเลย
เด็กๆต้องถอดรองเท้านะครับ
เอากลับไปที่นะโต ถวายเลยนะเอาไป
ก็
มา
หลวงพ่อทันใจนะครับ
ที่ดินมาบริจาค
เป็นพระวิหารหลวงพ่อทันใจวัดโบสถ์ นะครับ น้องจุนโตและน้องเจตาคุณแม่ก็ขึ้นไป
พนมมือกล่าวถวาย นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ก็
อะระหะโต
กราบ พระก่อนนะอันนี้ก็
สัมมา
วิหารหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็จะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ อยู่ด้านหลังพระวิหาร นะครับ ก็เด็กๆไปด้านหน้ากันแล้วนะครับ นู่นนะครับ เด็กๆไปถึงนู้นแล้วนะครับ เดินไวมาก ก็วันนี้ก็จะมา ตั้งใจนะครับ มาให้อาหารป่ากันนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น หาชื่อว่า ศาลา พระยาประทุมนะครับ ข้างในก็จะเป็นพระวิหารหลวง พ่อโสธรนะครับ นะครับ ก็เมื่อเช้าก็ ช่วง 10 โมงนะครับ ก็มีฝนตก ก็นึกว่าจะไม่ได้มานะ ก็ โทษเนี่ย ก็นี่จะเป็น ในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นปลา ยี่สกนะครับ ครับ ปลาหางแดงนะครับ ยี่สก หรือปลา ครับก็เด็กๆก็ได้ เกาะรั้วแล้วนะครับ ครับ ครับลูก เห็นยัง
มีปลาชะโดไหมนะไหนอ่ะ
อ๋อปลาตะเพียนนะครับ
เจ้าม้ากำลังรออยู่เลย
จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ
ปลาชะโดก็มีนะตรงนี้
ครับ
ไหน แม่น้ำไง ไหน บอกเลย เออลอง เออ ไม่ต้องไปหยิบหรอกไม่ต้องกระโปรงแล้วให้แม่ปลาไปซื้อก่อน นี่ เขาบอกว่าปลา รอมารอตรงนี้
<laughs> ก็เดี๋ยว จะ ให้อาหารปลากันก่อนนะครับไปหาที่ซื้อ อาหารปลานะครับเพราะตอนนี้เด็กๆกำลังตื่น
ได้ กินได้เย็น
ไปกันครับ ไปลูกไปดูที่อาหารปลา ไม่ต้องเก็บลูก ไปทางนี้
ค่ะตรงนู้นนะ ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
มาตาทางนี้ลูก ตา เจตา
ไปลูก ไปทางโน้นลูก ไปเร็ววิ่งตามแม่ไปเร็ว ไปเร็วลูก เร็วเร็วไม่เป็นไรเดี๋ยวยายเก็บเอง <laughs> โอเค ครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะวันนี้ก็แดดแรงนะครับ เด็กๆนะครับก็ได้ อาหารปลามาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ กำลังเพลิดเพลินกันเลยนะครับ ก็ข้างล่างนะครับ ปลาสวายตัวใหญ่นะครับ ก็กำลัง
ตัก
<laughs> ก็กำลังเพลิดเพลิน แม่เจี๊ยบก็เอาขนมปังให้ไปนี่
เอาไงลูกใส่ถุงยางสะอาดไปไหนไปหมดเร็ว รีบไปไหน
นะครับ เดี๋ยวให้เด็กๆทำการ ให้อาหารปลานะครับก็ซื้อมายกถังนะครับ
ค่อยเทลงไป
ถังใหญ่เลยนะครับ
เออซื้อตัวเก่งค่ะ
ถือดีๆลูกไม่ต้องรีบ
ทีล่ะ ต้องรีบช้า
เชื่อเขายัง
อันนี้ของพี่ค่ะลูกอันนี้ของพี่ให้แม่ไปซื้อใหม่นะคะ พี่ค่ะ อันนี้ของพี่ค่ะ ตาไปตักใส่ใหม่ลูกหันมาทางนี้ลูก น้ำมีมานี่เลย เก่งมาก แต่มานี่มาแต่มา
ขออนุญาต ให้อาหารปลาไปก่อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ให้อาหารปลากันหมดถังเรียบร้อยนะครับ ก็เด็กๆกำลังตื่นตาตื่นใจกับเรือลำใหญ่ นะครับ ก็จะเป็นเรือบรรทุกสินค้านะครับ ที่มากับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะว่าเป็น ในส่วนของ สินค้าประเภทใดนะ ก็ลำใหญ่4ตอนนะครับ ก็จะมีเรืออารักขาด้านหลังหนึ่งลำนะครับ แล้วก็จะมีเรือลากนะครับ หนึ่งลำนะครับ ก็เป็น ประเภทขนส่งอีกประเภทหนึ่งนะครับของทางน้ำนะครับ ที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ ก็ยังคงวัฒนธรรมที่ดีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ หาของกินกันแล้วนะครับ